สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านหมู่เพื่อนทุกๆคนสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาว เองเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ฝั่งไทยหรือสิเป็นอัน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกันที่ช่อง กอละกันแฟนเพจสาวลาวคือเก่าพี่น้องก็พบกับสาวกอคนเก่าคนคนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวกอสิไปเฮ็ดรั้วหรือว่าเฮ็ดรั้วแล้วก็ ซีนกกแกหั้นนะทุกคนกกแกที่ดุดมื้อวานนี้เนาะที่รถเพิ่นมาดุดให้หั้นนะ ก็เลยมื้อนี้ก็สิมาเคะ ซีนกกแกแล้วก็เฮ็ดรั้วนำเนาะเพราะว่าม้างรั้วออกเบิดหั้นนะก็เลยแบบ มื้อนี้ก็ต้องมาเฮ็ดใหม่เนาะทุกคนก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะ นี่แหละทุกคนหม้องบ่อนที่สาวกอสิมาเฮ็ดรั้วใหม่ก็เป็นบ่อนที่รถมื้อวานนี้เนาะเป็นรั้วนาของสาวกอเอง พ่อเลากำลังขุดหลักตามหลัก นี่พี่น้องก็สิเป็นบ่อนที่อั่นสาวกอให้เขาเจ้าดุดให้มื้อวานนี้เนาะแต่มื้อนี้ก็ สำเร็จแล้วมื้อเช้าเพิ่นก็มาดุดให้ใหม่เนาะเพราะว่ามื้อวานนี้เพิ่นบ่ทันได้แล้วเพิ่นก็เลยมาดุดให้ใหม่เบิ่งเช้า ก็เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย มันก็เป็นไร่นาเนาะทุกคนเป็นไร่นา มื้อวานนี้มันก็บ่ทันได้เป็นรูปเป็นรอยปานใดเนาะเพราะว่ามันบ่ทันได้แล้วแต่ว่ามื้อนี้มันแล้วแล้วก็เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งนี่ แล้วแล้วทุกคนเป็นไร่นาก็ไร่ใหญ่เติบแล้วหั้นเนาะ ก็ท่าเบิ่งว่านาแซงสาวกอสิสามารถดำได้หรือบ่เนาะเพราะว่าก็ต้องท่าลุ้นหรือว่าท่าเบิ่งท่าชมพร้อมๆกัน มื้อนี้เป็นมือกลองเองแต่บ่มีคนถือกล้องให้คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเนาะ สาวออยเพิ่นก็ ยังบ่ทันได้เข้าบ้านซ้ำก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายบ่ได้เปิดคลิปนำกันเนาะทุกคนก็สิเห็นแต่สาวกอคนเดียวเด้อช่วงนี้อีพ่อเลากำลังขุดหลักรั้วอยู่ นี่เป็นกองพื้นที่เขารูดมื้อวานนี้เนาะทุกคนก็กำลังอีแม่เลากำลังสี พี่น้องจ๋า เด้ทุกคน แบบเพิ่นรูดแล้วแล้วเนาะก็ ประมาณนี้ เด้ รั้วที่สิอั่น กำลังขุดแล้วก็กำลังสิออก เฮ็ดรั้วอ้อมนาใหม่ เพื่อสิแล้วเนาะทุกคน อีพ่อเลาไปหมางน้ำมักจับอยู่สวนเบื้องนั้น อือ รถเขาหลุดเขาเตะออกเมื่อวานนี้หมุนเบิด ผู้ใดใจดีมาเฮ็ดรั้วช่วยข้อยแหน่เด้อมื้อนี้ นี่ทุกคนบอนที่สาวกออันมาเฮ็ดหัวนี่ก็กำลังขุดหลักได้บ่ทันได้หลายส่ำเนาะ ได้ประมาณ สองสี่หก ประมาณสิบสามหลักนี่แหละเนาะทุกคน ลมมื้อนี้ลมอีกแล้วลมกว่ามื้อวานอีกเนาะเว้าหยังก็มันก็สิบ่ได้ยินปานใดเพราะว่าลม มันแรงอะ ลมมันแรงแล้วมันแรงกว่ามื้อวานนี้อีก นั่งท่าอีพ่อเลายังน้ำมักจับมาอยู่ แม่เลาก็ซีนท่า ซีนพื้นท่า ลมหนาวมาอีกแล้วเนาะทุกคน ศพก็แตก ศพแตกศพแตนเบิดละ
นี่น้ำมังหัวเฮ็ดหัวเนาะ
เฮ็ดหัวอ้อมนาใหม่ทุกคน
มาใหม่บัดนี้มันอันนี้ รถเขาตำมันเพมันเศร้านี่ก็เลยเฮ็ดใหม่
เลยโตอันโตอีพ่อเลาขุดเบิ่งเช้าเนาะทุกคน นี่ก็รถมันเตะมันอันนั้นซักกะอันนี้เบิดเอาผ่าน
มันเฮ็ด ยันว่าเขากินกาครับเฮ็ดดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังตัวเฮาตัวเฮาลุ่มเด้ซะ
ถุง พันเอาเล็บเท้าเล็บจับอันนี้
ฮะ สิเอาขึ้นได้บ่บัดนี้
ไปเฮาก็ ดึงขึ้นดึงขึ้นนี่แหละ
พาทุกคนมาเฮ็ดหัวเนาะมื้อนี้พา เอฟ ซี แล้วก็หมู่เพื่อนทุกคนมาเฮ็ดหัวนี่มาเฮ็ดหัวซอยอันสาวกอนี่เด้อทุกคน ก็ดีแต่ว่าบ่มีแดดมื้อนี้ก็เย็นเย็นจนหนาวพี่น้อง ลม
ฝนตกกินกับยาม
เด้ เดินหน้าใหม่
เฮ็ดอีหยังนี่
ดึงเล็บบักจับตรงนี้นี่นี่นี่
คุณคุมนักขวย
กุด นี่กุดเบิ่งนี่
คุณอีหยังอีก
ดึงเล็บจับบุก
ใช่แหละ
แม่จะเฮ็ดอีหยัง
ก็เป็นป้านี่แล้ว จะได้สะบ่มีแนวเฮ็ดดินป้า
ม่วนบ่
ม่วน
โอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้ฟัง พุทธาเล็กบักจับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรถถมนี่จักมันอยู่ทางไหนนี่
รถแต่ว่าก็รัก
เบิดแล้ว
สวขาดหน้าขาดดังอยู่ก็บ่เห็นนี่
กำลังคูดพี่น้องกำลังคูดรากไหลกำลังคูดแต่ก็ พังบ่ทันได้ยังจักสิได้ยังจักบ่ตอนแดง ได้ยังอยู่ดอกแต่ว่าก็สิบ่แล้วนะ
โอ้ยบ่ยังบ่ได้แล้วบ่ยังงัวเลย
ยันงัวเขากินกะ <laughs> ค่ะนั่งขุดรักหัวพี่น้อง มาเลยมาขุดอันรักหัวซอย หอยแน่ ซอย ขุดรักหัวซอยเสากอแน่พี่น้องอะไรอีหยังว่าตุกตุกตุก
บ่แม่นดักมันบ่ได้
<gasps> อ้าย
บ่ นี่นะมันค่ายังไงนี่
พอ ยังดึงน้ำเด็กจับจุดตะมันออกเนาะ สบายดีน้องต้อ
สบายดีพี่น้อง
สมามาสะแท้
น้ำจับ มอนตรี
ก็แม่น <laughs> มาตะดิน ปู่ไปดึงน้ำมาแก๊บซอยอย่างนี้แม่ปู่ มาจ้าฮะ
ข่าวดึงแล้วมันแห่
โอ้แบกรักใหญ่แท้ๆเนาะ หวยทีมได้ดีนะเฮ้ยทีมประเบืองนะพุ่นไหน
ด้วยนักพี่น้อง
ไปป้อนใช้คุมโดดเป็นจังไง
เออบอนใส่คุ้มเด้อก็ได้ โอ้รักตัวนี้โตจูดบ่โตจูดตัวเบื่อนะได้เนาะ
เห็นนั่นสิแม่นดูแล
ดึง
ค่ายังวะลองคิด
เอาต่อไปดึงซอยอีพ่อนะ
<coughs> บ่แม่นดักหักบ่อย่าเรียกจับด้วย เอา
กำลังดึงอันนั้นดึงเล็กบักจับอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันอันนั้นขี้ดินมัน ขี้ดินมันเต็งนะ
เอา
จะกล้าจับของได้
เอา
ดึงได้บ่
กูอยากมันขารักเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุดเบิ่ง
บ่ได้พี่น้อง มัน ขี้ดินมันถมเจ้าว่าเล็กตะปูมันยังอยู่ปะจ๊ะ
เอาปอนเขา เออกูสิไปดึงบอลพอบัน ดึงเฮ็ด
ไปต่อคุณว่ามัน
จะไปตอกไซนี่
ตอกแรกบ่ได้บ่แทนนี่นี่
กระเป๋าดีๆถังใส่ถังใส่
เออ ตอกแรกบ่ได้บ่ได้ห้าวตัวนี้นี่
เอาตัวไหน
นี่แหละ
มีแต่ทาเอาอันนั้นมัดเอา
เออตาตอกห้าวตัวนี้แล้วสิไปยังตัวเด้อ ตอก เอาแทเอาดับมาคอดกูนี่แท้ แทกูไหนไหนเออเอาดับมาคอดตัวนี้ เข้าใจบ่แหละ
เออ
เอามามาคอดตัวนี้ ให้ไปต่อพุ่นก็ตีซะ
เอาไปที่ไหนไปไปตอกมันมันก่อน
เอามาต่อหัวตัวนี้นี่เอามาดับมาคอดตัวนี้จับเอาของที่ไหน
ค่ะ มันบ่คลองบ่ มันบ่ได้คลองมันบ่ได้คลอง
โอ้ไม่ห่างลูกสาวน้องมีความงาม ผู้ใดสิเดียว
แทกเบิ้งแทกเบิ้ง แทกตัวนี้
พอแหละพอแหละเอามาเลยกับ
เออ
พอแหละพันในตีนค่ะ
เอาดึงเข่งๆตัวไหน
เรื่องนึงไม่ละ
เออตอกตอกวันจะสีหมดเด้อ
ตอกว่ะกำลังจะตอกพี่น้อง
เอา
เดี๋ยวได้
เออ
โอ้ย โอ้ย
ตอกดีๆนะติ
ตั้งไม่ที่ว่าคนของกู
<laughs> สกอตอกตะปูเนาะ
ภาพรถได้
พับพับมัน พับพับพับเขา พับพับพับ
เออ
ตอกแล้วทุกคนแต่ว่าแต่สิแหนนจักบ่นะ ค่ะ ดูบ่
เออ
ตอกดีๆ เพิ่งแล้ว
เบิ้ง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 ตอกไม้ก่อนเบิ้ง
สกอตอก
วงมันได้เด้อนะ
เอาก่อน
ตอกรถสัตว์ตัวนี้ก็สิตอกสมัย
อืมยกมาหนาตอกด้วยพี่น้องพูน เก่ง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 
ตอกแล้วตะปูเบิ้งมัดหนา ตอกให้กูบอกบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องซักแน่นี่
ไปไปไปตอกตัวนะ นักหน่อยเอาลวดมัดเอาเลยนักหน่อย
เออ
ครับครับครับ เอาเลยอันไปเถอะล่ะ
เปลี่ยนกันต่อครัวอันนี้ก็ห้าวที่สามใกล้สิสำเร็จแล้วทุกคนเพราะว่า ก็สิมีแต่
พอพอ
มีแต่สามห้าวอะนะบ่มีน้ำเด็กมักจับหลาย ก็เลยสิใส่แต่สามห้าวเนาะ
พอ
ก็อ้อมหัวก็แล้วแล้วพี่น้องก็อ้อมหัวสามห้าวเนาะก็ค่ำแล้วเช้าก็ก็ สิได้เมื่อแหละเพราะว่านี่มันก็ค่ำตะเว็นตกแล้วเนาะก็สิเมื่อหานึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เด้อบัดนี้สำหรับคลิปนี้เนาะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดหัวอ้อมหัวนาเนาะก็สิบ่มีหยังหลายเด้อก็สิมีเพียงส่ำนี้ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อย่าลืมเด้อคันมักคลิปสาวกอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถึงสิบ่มักก็ต้องกดเนาะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเข้ามาให้สาวกอหลายๆเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ที่สาวกอ จะถ่ายตอนต่อไปแหน่เนาะฮะ
ที่
คลิปไม่ใช่
ผมบ่ได้หัดบ่ได้จับ
บ่ กะคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจบ๊ายบาย
เอากูนะทำพาได้ผม